ลูกสามสี่คนเตรียมตัว มีลูกเลย นะเอามีความเลยเดี๋ยวนั่งรอ
ก็ขอบคุณเจ้าภาพนะครับคุณกฤษณะ จันสิงห์คุณ อนงนุช วงสุวรรณและครอบครัวที่เป็นเจ้าภาพในค่ำคืนนี้ นะครับก็ถวายให้กับหลวงปู่เสมาหลวงปู่โป๊ะนะครับซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองพี่น้องชาวทับทันวัดตลุกดู นะครับ ก่อนจะเริ่มออกแขกเปิดฉากทำการแสดงครับทีมงานของเพจซุปเปอร์สตาร์เพจปริญญาโทม้าทองคำศรรามน้ำเพชรเรามีการรำโชว์อีกหนึ่งชุดตามคำขอของเจ้าภาพต้องการชม โชว์ชุดนี้จากศิลปินฝ่ายชายทีมงานครับเป็นผลงานสร้างสรรค์ของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุขสันติเวงวันและอาจารย์กิตติเจือเพชรจากวิไลนาฏศิลป์จังหวัดอ่างทองเราขอหยิบมานำเสนอในรูปแบบของทีมงานลิเกศรรามน้ำเพชรฝึกสอนการรำและการโชว์โดยพระเอกน้องตัวรุ่งอรุโณทัยและน้องนิวแมวเซา เราขอโชว์ในชุดที่มีชื่อว่าระบำอัศวลีลารับชมได้ณโอกาสนี้เชิญครับ ปีพาทบรรเลงโดย ทีมงานของคุณสมานบุญจันทร์ปีพาทเอกคุณมนตรีตำรวจเหล็ก เสียงปรบมือกับศิลปินท่านแรกครับพระเอกจากรั้ววิไลนาฏศิลป์จังหวัดอ่างทองน้องตัวรุ่งอรุโณทัย
เจ้าของรถ กไก่งองู2623ช่วยขยับด้วยนะครับ เจ้าของรถกไก่งองู2623เจ้าของรถกไก่งองู
และติดตามไปด้วยศิลปินฝ่ายชายในทีมงานครับ ติดตามไปด้วยดาวตลกน้องบาสลูกท่าเรือ น้องนิวแมวเซาน้อง ม่อนกามานาน้องนนท์นนทวัฒน์น้องปาร์คยอดนักเพศสไตล์เกาหลีน้องบอลจากบ้านสามบ่อและน้องโดนัท สมเด็จน้อย นี่คือ8ศิลปินฝ่ายชายในทีมงานของศรรามน้ำเพชรพระเอกดาวตลกดาวร้าย ออกสู่หน้าเวทีแล้วครับ ขอบคุณ กำลังใจในวันนี้ที่มีต่อพระเอกผู้นำทีมงานที่ได้คว้าปริญญาโทมาสำเร็จขอบพระคุณกำลังใจพี่น้องและบรรดาแฟนคลับบรรดาด้อมทุกกลุ่มทุกท่านครับ ฮิเชอะ
ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่แสดงความยินดี กับพระเอกผู้นำทีมงานของเรา พระเอกศรรามเข้ารับปริญญา บริหารธุรกิจมหาบัณฑิต สาขาการจัดการ มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ สำหรับงานในคืนนี้ ก็จะขอกราบขอบพระคุณ สำหรับทางด้านเจ้าภาพนะครับ คุณกฤษณะ จันทร์สิงห์และคุณอนงนุชวงศ์สุวรรณ ที่เป็นเจ้าภาพลิเก ถวายนะครับให้กับหลวงพ่อเสมาหลวงพ่อโก ขอให้บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บุญบารมีของหลวงพ่อคุ้มครองครอบครัวของท่าน ไม่ว่าจะทำกิจการใดๆ ก็ขอให้บรรลุเป้าหมายรวยแล้วก็ขอ ให้รวยอีกรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบคุณพี่น้อง ชาววัดตลุกดูพี่น้องชาวอำเภอทับทัน คืนนี้ พบและชมทีมงาน ลิเกศรรามน้ำเพชร ฟังการบรรเลงจากทีมงานพิพาท ของคุณสมานบุญจันทร์ บรรเลงปีพาทเอกโดยคุณมนตรีตำรวจเหล็ก ขอบคุณพี่น้องที่สละทรัพย์ เช่าเก้าอี้นั่งชม ติดพุ่มผ้าป่า รายได้ทั้งหมดตรงนี้ ทางเจ้าภาพก็จะถวายกับทางวัด เดี๋ยวคืนวันพรุ่งนี้ไปพบกันที่ ศาลพันท้ายนรสิงห์ครับเขตอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง ศิลปินด้านหน้าเวทีทั้ง8ท่านในค่ำคืนนี้
เยอะ
นี่ครับไม่ว่าน้องนิวทางฝั่งพิพาทน้องบาสนะครับ แล้วก็น้องม่อนพร้อมด้วย น้องตัวนะครับ แล้วก็
น้องปาร์คน้องบอลน้องโด
นี่ครับเป็นศิลปินที่มากไปด้วยความสามารถ แต่ท่านนี้เป็นศิลปินที่ชอบขี่ ม้ากันทุกคนเลยครับ โอ้โหเป็นไงครับโดดไม่เคยย่อท้อต่อความเหน็ดเหนื่อย
ท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจ ต้มจืดผักกาดดองกระดูกหมู ติดต่อหลังเวทีกับน้องปาร์คได้นะครับ ไม่ขายครับแจกฟรี ยังไม่หมดเท่านี้ครับ สนใจผัดหนู ติดต่อที่น้องนนทวัฒน์ได้ครับ
ดูให้ดีนะครับว่าผัดหนูหรือเปล่า เห็นบอกว่าแถวบ้านไม่มีหมาสักตัวเลย
หนูนาไม่กินครับ ใครเยอะ
เนื้อละเอียด เสียงปรบมือกับศิลปินที่รำโชว์หน้าเวทีอีกสักครั้งนะครับท่านผู้ชมที่เคารพศิลปินครับมารับรางวัลด้วยจากเจ้าภาพคืนนี้ไอ้หนู
เอาขี่ออกมารับรางวัลเลยหนู
ม้าทั้งหมด8ตัว ขอบคุณครับอ๋อเอาไปแจกกันนะครับขอบคุณ คุณอนงนุชนะครับวงสุวรรณ ปีพาดมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มาครบโอเคกลับไป10 คนครับเดี๋ยวออกไปรับ ขอบคุณครับเป็นตัวแทนปีพาดแล้วกันนะครับ ปีพาด10 คน ปีพาด10เมียปีพาดอีก5 คนนะครับ ลุงป๊อกครับ
อ้าวขอบคุณ
มีบอกว่าให้ 1,000 บาท
ขอบคุณครับ
เผื่องานลุงป๊อกเขาไม่ได้ไป
ขอโทษ
<laughs> ขอบคุณครับเจ้าภาพขอเสียงปรบมือกับเจ้าภาพหน่อยครับ
ขอบคุณมีมากเลยครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอให้เฮงๆรวยๆเลยนะครับขอบคุณครับ